อ่าโอเคครับ วันนี้เดี๋ยวมารีวิว Z สามร้อย ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ รถมือเดียวนะครับ สวยๆเลย อ่า วิ่ง หมื่นห้าพัน กิโลนะครับ กุญแจครบสองดอกนะครับ เนี่ยดอกสองดอก เอาฟังเสียงสตาร์ทกันครับ สตาร์ทง่ายนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆ เงียบๆนะครับ มาพร้อมกับท่อ Akrapovic นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ ทะเบียนยัดซุ้มนะครับ โซ่สเตอร์เหลือๆนะครับ อ่ารอบคัน ไฟออกครบนะครับ ทุกจุดเลย เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเบิ้ลกันครับ โอเคครับ ตัวนี้รถอยู่สกลนครนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์กับเฮงลิสซิ่งได้นะครับ ดาวประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ หรือถ้าไม่เช็คเครดิตก็ดาว สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ผ่อนประมาณพันปลายๆนะครับ สี่สิบแปด งวดครับ ตัวนี้ถ้าจบสดก็สามารถ ส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม ก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สอง หรือ ไลน์ วี โอ วาย แซด เอ หนึ่ง สอง สี่ ครับ ถ้าหากคลิปกระตุกหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ